ข่าวดีล่าสุดอัปเดตแล้วนัดโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีกดใช้ได้เลย สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ฟัง คลิปนี้เป็นข่าวดีนะคะ อัปเดตแล้วนะคะ มีโอนเงินเยียวยาล่าสุดนะคะ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้รับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มไหนจะได้สิทธิ์บ้างเป็นข่าวดีของใครนะคะ รายละเอียดก็อยู่ในคลิปนี้ก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะคะ เอาละค่ะ เราเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เหมือนเช่นเคย หากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนต้องการอ่านข้อมูลเพิ่มเติม ต้องการทราบแหล่งที่มาของข้อมูลสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านกันได้เลยนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ เงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ที่ตกหล่นกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้รับเงินนะคะ มากกว่า สามแสน รายด้วยกัน กำหนดโอนรอบใหม่มาอีกแล้วนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องผูกบัญชีเข้ากับหมายเลขพร้อมเพย์บัตรประชาชนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็มีการนัดข้อมูลจาก
โอน
Facebook Fanpage แจ้งข่าวประกันสังคมนะคะ มีโพสต์อัปเดตแล้วนะคะว่าเข้าไปเช็คสถานะกันได้นะคะ แล้วก็มีการนัดวันโอนแล้วนะคะ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ ใน ยี่สิบเก้า จังหวัด โดย สิบสาม จังหวัดแรกนะคะ รับเยียวยา สอง เดือนนะคะ มาตรา สามสิบสาม นะคะ จะได้รับ ห้าพัน บาท มาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะคะ ก็จะได้รับ หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีกันไปเลยนะคะ ส่วน สิบหก จังหวัดที่เหลือนะคะ ก็จะได้รับ หนึ่ง เดือนก็คือ สองพันห้าร้อย บาท และ ห้าพัน บาท ตามมาตราที่พ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นผู้ประกันตนอยู่นั่นเอง ใครยังไม่ได้เข้าไปเช็คสิทธิ์นะคะ สามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์กันได้แล้วนะคะ อัปเดตล่าสุดนัดวันโอนแล้วนะคะ ใครรออยู่บ้าง ใครได้ไปแล้วนะคะ ได้กันเมื่อไหร่ก็มาคอมเมนต์มาแชร์ข้อมูลกันนะคะ คลิปนี้นำข้อมูลข่าวสารมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนเพียงเท่านี้ ใครฟังคลิปนี้จบ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้ฟังด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ